5 4 3 2
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ได้กลับมาอยู่ในบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม เป็นแมตช์ที่ 11 ของศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกและวันนี้เราก็เปิดบ้านรับการมาเยือนมหามิตรอย่าง Chonburi FC ซึ่งได้ข่าวมาว่ากองเชียร์ของทั้งสองทีมเนี่ยจะมานั่งเชียร์รวมกันเลย ซึ่งจะไม่มีการแบ่งแยก ระหว่างกองเชียร์ เจ้าบ้านทีมเยือน วันนี้เราจะมาเจอกันแบบ open และเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ ส่วนก่อนเกมวันนี้ จุ๊บๆครับ จ้า ครับไอ้นี้ตัวเหลือบอะไรก็ไม่รู้ครับ เล่นทั้งขนลุกเลยอีปอบ โอเคต่อก็ เดี๋ยวเราไปดูในสนามกันว่าจะสนุกสนานแค่ไหน
ยังตะยิวนะ
คันด้วย <laughs> โอเคแค่นี้ก่อนครับ ครับผม ไปไหนแล้ว
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์
ครับผมและสำหรับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับแฟนเพจSINGHPHANAKON ON TV ท่านหนึ่งนะฮะซึ่งได้ร่วมเล่นเกมกับเราในเพจSINGHPHANAKON ON TV เมื่อสัปดาห์ก่อนที่ถามว่าสกอร์ระหว่าง ลิเวอร์พูลกับเชลซี ผลออกมาเป็นเท่าไหร่ก็คือมีผู้โชคดีตอบถูกหนึ่งท่าน ก็คือ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวเองนิดนึง
ค่ะ ชื่อบุ๋มค่ะ
วันนั้นทายสกอร์ของเรามาเท่าไหร่
เชลซี2-0ค่ะ
เชลซีชนะ 2-0 ก็คือ เป็นสกอร์ที่ถูกต้องแล้วก็ รู้สึกจะมีคนเดียวด้วยวันนี้
โอ้
โอเคงั้นนี่ก็คือรางวัลที่เตรียมไว้ให้ครับผมเป็นบัตรเข้าชมแมตช์ชลบุรีและสิงห์ท่าเรือของเราค
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
รับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมและที่เห็นอยู่รอบๆตัวผมตอนนี้นะฮะก็คือบรรยากาศของแฟนบอลทั้งสองทีมสิงห์ท่าเรือกับ Chonburi FC ซึ่ง ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะและทุกสนามก็ไม่น่าจะมีแบบนี้ด้วยที่แฟนบอลของทั้งสองทีมมาร่วมสนุกสนานร่วมดื่มเฮฮากันแบบ ตั้งแต่ก่อนเกม เหมือนกับ พี่น้องกันจริงๆเลยดูเลยครับ และนี่ก็คือความน่ารักของฟุตบอลนะฮะที่ ไม่มีใครเคยเห็นในสนามแพทสเตเดียม ซึ่งหลายๆคนก็ มองพวกเราแบบลบๆภาพบรรยากาศแบบนี้ คงจะทำให้คนข้างนอก มองพวกเราดีขึ้น
ไม่สามารถทำได้นะคะจะมีน้อง
น้องเต็มที่ไม่มีอะไรนะเล่นในเต็มที่ไม่ต้องไปตื่นคนดูนะดีใจนะเต็มที่นะ
ใจเลยสุดใจเลยวันนี้
เล่นในเต็มที่เลย
แต้ม
เลยนะโอเค
3 ครับ
เรานะพี่เชื่อมั่นว่าพวกเราทำได้มุ่งมั่นแล้วก็ 1 2 3
Chonburi FC ครับ4นาทีแรกชลบุรีออกนำก่อน 1-0 ครับจากพิภพอ่อนโมครับผมเข้าก่อน
คือ5นาทีแรกเนี่ย ทางด้านของชลบุรีเนี่ยมาช็อตเลย นะครับจริงๆแล้ว ถ้าดูจากตำแหน่งตรงนี้เหมือนพิภพ
ผมรู้สึกเหมือนมีเหลี่ยม
ใช่พิภพเนี่ยย้อนกลับมาในจุดที่คือตำแหน่งที่ยืนตอนแรกเนี่ยย้อนกลับมาเล่น มันคือการเล่น การ
แล้วดูประตู2-0ครับ ของทาง ชลบุรีครับโดยออตุน่า
รับไปเต็มๆนะ ณัฐพลยศ
ยังครบนะฮะ
คือไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นประตูนี้ลูกนี้ต้องพูดได้คำเดียวว่าขอโทษครับ
ครับ จริงๆลูกที่ครบลูกแรกน่าจะต้องโดนล้ำหน้านะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ยิงล้มเหลี่ยมออกมาก่อนแล้วเล่นบอลโดยตรง
ใช่ ใช่
จริงๆต้องโดนล้ำหน้านะฮะ
แต่ลูกนี้ก็ถือว่า คือเกมมันกำลังจะกลับมาถ้าโดนบอลเนี่ยแต่โชคดีที่กลับมา
เนี่ยครับไล่มา1-2ครับ มีชัยลำพุทธาครับ คือก็ไล่คืนมาเร็วนะฮะแค่นาทีเดียวเท่านั้นเองครับ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยในความโชคร้ายนะครับโค้ชโอ่งอาจจะมองเห็นแล้วแวบๆนะว่าตัวหลักตัวใหม่เป็นใคร
ครับ
แต่ที่นันไม่กล้านะฮะสไลด์ลูกนี้มีโอกาส
เป็นชุดเหมือนกันนะครับก่อนได้ซัดของลีซังโฮบอลที่เซิร์ฟของลีซังโฮ
คือถ้าเล่นปกติเนี่ยลีซังโฮเป็นคนที่ผมว่ามีประโยชน์ต่อเกมมาก
แล้วลูกนี้เหมือนจะเข้าแต่จริงไม่เข้านะครับฟรีคิกของทางสิงห์ท่าเรือ บอลหลุดเสาแรกครับ
ก็เป็น character ที่ต้องตอกย้ำว่าเขาเป็นผู้นำจริงๆคือกำแพงพยายามตำหนิกำแพงว่า เนี่ยเหมือนแตะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ คือ ใจไม่เอกอ่ะ
โอ้ช่องหนึ่งชัยเมธ
ใช่ คือมันแตะไม่ได้
แล้วชลบุรีก็ลุยหนักครับได้โหม่งลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบครับเป็นผู้ชิระนะครับ
อันนี้ถูกดันขึ้นมาเป็นผู้ช่วยพิภพ
กลับมาตรงนี้ก็เป็นเกมในช่วงครึ่งหลังแล้วนะครับตอนนี้ฟรีคิกออกสตาร์ท เร็วเลยครับแล้วจากลูกเตะมุมนะครับของท่าเรือที่มีงัดออกไม้ออกมือเนี่ยครับเดวิดกับลีซังโฮแล้วดูต่อยาวๆเลยนะครับ
นี้รับได้ได้มวยเอฟเอจะต่อยกันรับได้
มวยสะกิดไหลนิดนึงนะครับ
แล้ว ดูความฉลาดแล้วความเจ้าเล่ห์ของดอนซันโตสนะ
อันนี้ถือว่าผู้ตัดสินใจดีนะครับ
โอเค อันนี้รับได้มาเหลือทั้งคู่
ไปต้นลมครับดอนซันโตส
มาดูฮะ นิดนึง เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยดอนซันโตสยอมตายนะยอมตายด้วยใบเหลือง
แต่ดอนซันโตสก็ฉลาดนะฮะจังหวะนี้
เอาละ
เนี่ยครับ
โอ้
แล้วนี่มาโอ้โห อันนี้ชัยลำพุทธาคนล็อกตามด้วยสราวุธคงเจริญ
นี่แหละ ครับ
นี่ก็ต้องชมเพื่อนๆของท่าเรือนะที่ เข้ามาห้ามไว้ทันทีเลยนะ
แน่สุเมธบอกมามามา
ตอนนี้อาจารย์สุเมธ มือสั่นเลย
ดูอ่านจากปากนะสุเมธบอกมามาเก็บนกหวีดก่อน
คือ
มัน
ว่าตรงคือโดนอ่ะโดนไม่ได้หนักหนาถึงขั้นโดนสังโดนเจ็บหรอกแต่ว่าเขาไม่ได้คือซังโฮไม่ควรทำแบบนี้ฮะ
แล้วเนี่ยดีซังโฮเขาไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
เขาไม่ยอมทำไมถึงหลุดขนาดนี้
คิดว่า
คืออาจจะมีโดนวาจาอะไรต่อว่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถึงได้หลุดมากมายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ครบไงมาโดนเหลืองที่สอง
ภาพที่บอกว่า เกมนี้ไม่ค่อยน่าเกิดขึ้นเลยนะครับ
คือเนื้อเกมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรดีไง
ครับ
นะฮะก็มีเกมจริง เรียกว่าจริงๆแล้ว ความเป็นทีมชั้นดีของชลบุรีก็ออกมาให้เห็นเหมือนกันของท่าเรือเองก็มีความสุภาพอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามามีรอยด่างพร้อยอย่างนี้มันทำให้ ไม่สง่างาม
ท่าเรือพอ10-10นี่ก็บู๊หนักเลยครับแต่จุดเปลี่ยนคือการลงมาเป็นตัวสำรองของบัมบาครับแล้วก็ทางจักรพงษ์ใหญ่โตครับมาทำให้ทีมเสียจุดโทษ
แล้วดูฟูจิดะ เล่นตรงไหนก็ได้ จะรู้ทีจะลุกก็วิ่งตามช่องได้เก่ง หาจังหวะถึงบอลก่อนแล้วดูครับโอ้ คือพยายามยั้งแล้วถ้าไม่ยั้งนี่ฟูจิดะอาจจะกลับญี่ปุ่นเลยนะ แต่รักษาตัว
เดี๋ยวพี่เต้ครับก็ซัดให้ชลบุรีเล่น3-1ไปที่จุดโทษ
ดึงจังหวะแล้วก็ หวังสำหรับตัวท่าเรือครับหลงไปก่อน
แล้วนี่ก็เป็นเหลืองแดงครับของสุริจันทคาม ชลบุรีเหลือ9คนช่วงท้ายเกม
ก็ฝั่งผู้เล่นเก่าทั้งนั้น ซึ่งจริงๆก็รออยู่แล้วนะ ฝั่งชลบุรีได้นี่ก็ถือว่า ออกสนามง่ายหน่อย
แล้วสุดท้ายก็จบที่สกอร์นี้ครับ ชลบุรีบุกมาชนะสิงห์ท่าเรือได้3-1กับ3แต้มได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว SINGHPHANAKON ON TV นะคะ ตอนนี้จูนก็มาอยู่กับนักเตะนะคะ สิงห์ท่าเรือเบอร์หมายเลข 9 ค่ะสิริชัยลำพุทธานะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับการเล่นเกมในวันนี้แล้วก็แถมยังได้ยิงให้กับทีมด้วยค่ะ
มันรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่อึดอัดนะครับ เพราะว่ามันเจอทีมใหญ่ด้วย แล้วก็พูดถึง แต่พูดถึงเขาก็ ยังไงเขาเป็นทีมใหญ่เราอึดอัดเรารู้สึกว่าเราอึดอัดแต่เราสู้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับทุกคนก็ช่วยกันเล่นดีครับถึงจะแพ้แต่ผมว่าทุกคนช่วยกันเล่นแบบสุดฝีมือครับก็ แล้วก็ฝากขอบคุณแฟนคลับครับที่เข้ามาเชียร์กันหนาตาถึงจะไงก็จะสู้ต่อไปครับผม
ค่ะขอฝากถึงแมตช์หน้าด้วยค่ะว่า
แมตช์หน้าครับสำหรับแมตช์หน้าครับก็ แมตช์นี้ก็ขอให้ลืมมันไปครับก็อยากฝากถึงอนาคตก็จะพยายามทำเพื่อทีมให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็ ผมก็จะ ยังไงอ่ะ จะสู้เพื่อทีมเพื่อสิงห์ท่าเรือแบบให้มากกว่านี้จะทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็อยากจะถามโค้ชว่าวันนี้ครับว่านักเตะใหม่อ่ะที่แทนนักเตะเก่าเนี่ยศักยภาพเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ที่จริงถ้าไม่นับลูกเสียประตูนะลูกเกมดีด้วยเด็กเด็ก คือตั้งใจเล่นอ่ะสู้เพื่อทีมก็ ที่จริงถ้า ไม่ก็เสียดายเหมือนกัน
ครับ
ที่จริงเราเล่นเราก็มีโอกาสเยอะ
ใช่ครับ
นะเพียงแต่ว่าเราจบไม่ได้แล้วก็ ต้องคุยเรื่องตักเตือนเรื่องสมาธินิดนึงกับกรรมการกับคู่ต่อสู้บางทีไปหลงเหลี่ยมเขาไปหลงเหลี่ยมโดนใบดงใบแดงอย่างนี้ก็ต้องตักเตือนกันต้องคุยกันจริงจัง แต่ลูกเกมทั่วไป ขอ ชื่นชมเด็กด้วยว่าวันนี้เขาสู้เขาเล่นได้ดีเลยครับ
ขอบมากครับ ครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกในวันนี้สำหรับเกม
ก็เสียดายครับ เราทำไม่ได้ครับ
ก็
ก็
เสียดาย
ครับ เราเสียสมาธิกันเองมากกว่าครับ
แต่เราก็ทำดีแล้วใช่ไหม
ครับ เอาใหม่แมตช์หน้าครับ
ครับอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลบ้างไหมครับ
ก็ขออย่าให้แฟนบอลอย่าเพิ่งท้อแล้วนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังปรับสภาพอยู่ครับเพราะขาดตัวผู้เล่นหลักหลายตัว
ครับ
แล้วจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับ
ครับยังไงก็ Happy Birthday พี่ด้วยนะครับ
ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ จุนก็มาอยู่กับพี่แบงค์ค่ะณัฐพลคบอยู่นะคะ ผู้รักษาประตูของเราในวันนี้ค่ะ เรามาถามความรู้สึกดูค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับเกม
วันนี้ก็เราทำได้ดีแล้ว แล้วก็อีกอย่างวันนี้เป็นความผิดพลาดของผมเองในลูกที่สองก็ จะเอาตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขก็ขอโทษแฟนบอลวันนี้ด้วย ทุกคนที่เราไม่สามารถมีแต้มได้ในบ้านเราก็จะทำงานหนักสู้ต่อไป เพื่อเป้าหมายที่เราวางไว้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆในแมตช์หน้าไหมคะ
ก็ขอให้ตามเชียร์อย่างนี้กันไปทุกๆนัดนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับที่มาส่งกำลังใจเชียร์พวกเราวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และจะหาวิวดีๆ ให้เราปิดรายการไม่ได้แล้ว
คืออะไร
นี่จะให้ทำอย่างนี้เลยใช่ไหมครับผู้กำกับ
นอนเลยค่ะ
ยังไง ต้องยังไง โอเค
เอาไหมคะ
ตามนี้
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวให้น้องจูนพูดถึงเกมวันนี้ก่อน
ค่ะวันนี้นะคะ
จบแล้ว
ถึงเราจะแพ้นะคะ แต่เราก็ได้เห็นว่าทีมของเรานะคะ ก็สามารถเล่นได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ประทับใจค่ะ
ครับผม
ถึงจะแพ้ก็รู้สึกไม่เสียใจ
สุดยอดมากสำหรับนักเตะใหม่ๆที่ขึ้นมาทดแทน
ค่ะ
ตัวใหม่ๆ
ก็
คุณนิคิวว่าไง
คิดว่าทำได้ดีนะครับแต่ขาดสมาธิไปนิดนึง
สมาธิโอเคแล้วจะให้ผมจบแบบนี้ใช่ไหมครับ
คุณเคยดูไตรภพไหมครับไตรภพเขาจะรู้มุมกล้อง
โอเค แล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้น้องจูนแล้วกัน
อ่าแล้ว
ขอบคุณ
ค่ะ
สโมสรหน่อย
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสโมสรสิงห์ท่าเรือที่
ครับผม
ทำให้แฟนบอลนะคะถึงแม้จะแพ้แต่เราก็รู้สึกประทับใจในการเล่นของพวกคุณค่ะใช่ทุกคนสุดยอดมาก
ทุกคนสุดยอดมาก อีคิวขอบคุณสโมสรขอบคุณสนาม
อ๋อสนามครับ
แพทสเตเดียมเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้สนามดีมากครับ <laughs> หญ้าเขียวดีครับ
หญ้าเขียวดี ไม่ใช่ก็คือขอบคุณ สนามแพทสเตเดียมที่อำนวยความสะดวกให้พวกเราทุกอย่างนะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนขอบคุณโค้ชแฟนบอลสตาฟโค้ช
ใช่
แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผู้เล่นคนที่12ของเราแฟนบอลวันนี้สุดยอดมาก เราไม่หลุดเลย หวังว่าคงไม่มีโดนค่าปรับกันนะวันนี้ มีไหม
ไม่น่าจะมี
ไม่มีนะโอเคสำหรับวันนี้
ค่ะ
เรา3คนและทีมงานSINGHPHANAKON ON TV ขอจบรายการเพียงแค่นี้และติดตามกันได้ในเพจ ว่าผลเป็นยังไงนะโอเค
ค่ะ ตามกันด้วยค่ะ
นี่พิธีกรใหม่เรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแบบนี้เลยเหรอสวัสดีแบบนี้เลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเขาออก
เดี๋ยวขออีก
ชลบุรีท่าเรือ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 